โอ้โห นี่นะคะ สวยเลยคันนี้ โอ้ นี่นะคะ ที่เปิดไป 39,000 บาทนะคะ ก็ ทำให้เสร็จเรียบร้อยเลย สวยๆอีกคันนะคะ นี่นะคะ โอ้ยาวมาก คุ้มๆเลยนะคะนี่ โครงไมตี้นะคะน่าเป็นโครงของโตโยต้า โอ้ นี่นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้หัวแบบนี้สั่งได้นะคะ เดี๋ยวจะต่อใหม่ให้เลย อันนี้ต่อไปยาว3 เมตรเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้า ไปใส่เครื่องเสียงนะคะ เอาไปใส่เครื่องเสียงก็เลยต่อให้เป็น3 เมตรนะคะ โอ้ นะคะ อ้าว ถ้าใครอยากได้ก็คันนี้เลยนะคะ จัดเลย แต่คันนี้จะเป็นเกียร์ของ SD นะ ดู โอ้ยเบาๆ โอ้ย นะคะ ก็รถแต่ละคันนะคะ ก็ มีเจ้าของของเขานะคะ ก็แล้วแต่ใครจะเจอเนื้อคู่แบบไหน โอเคนะคะ เดี๋ยวรอเดินระบบไฟนะคะ เมื่อกี้ลูกค้าโทรมานะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ลูกค้าโทรมาบอกว่าอยากได้ระบบไฟเพิ่มนะคะ เราก็เดี๋ยวเราจัดให้นะคะทำให้ระบบไฟไปสตาร์ทกุญแจอะไรเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราดำเนินการให้นะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ หัวเหอ นะคะ โอเค เดี๋ยวมีมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ราคา เกษตรกรจับต้องได้นะคะ สโลแกนของเรานะคะ เดี๋ยวจะหารถที่แบบ ราคาถูกแล้วก็ดีมาให้นะคะ กดติดตามไว้เลยนะคะ กดติดตามช่องสอเพิ่มพูนยานยนต์หรือสอเพิ่มพูนรถอีแต๋นพิจิตรไว้นะคะ ทั้งเพจ YouTube นะคะ มีทั้ง2ช่องนะคะ เราติดตามไว้ทุกช่องทางแล้วเราก็เผื่อจะมีรถดีๆที่ลูกค้าถูกใจนะคะ
โอ้คันนี้สวย
สวยมาก
ตึ๊บเลย
เนาะ แล้วก็ยาวด้วยนะเนี่ย
3 เมตรโปรโมชั่นโปรโมชั่น
ถ้า โปรโมชั่นนะคะ อันนี้เป็นโปรโมชั่นนะ ถ้าเกิดลูกค้าอยากจะโทรมาแล้วบอกสั่งแบบนี้ก็คือต้องต่อใหม่อย่างเดียวนะคะ ไม่มีมือสองนะคะ คันนี้เป็นมือสองนะคะ มันที่เคยเปิดจองไปมันมีแต่หัวคัสซีนะคะ แล้วก็ให้สิทธิ์โปรโมชั่นคนจองก่อนนะคะ คนที่เชื่อมั่นในร้านเราเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทำได้ประมาณนี้ก็หนูก็ถือว่าโอเคนะคะ สวยนะคะ ราคาถูกแล้วก็ได้แบบ ทำเหมือนต่อใหม่อย่างนี้เลย เหล็กใหม่ทั้งหมด
จับต้องได้
นะคะ อันเนี้ยไม่ใช่ว่าเหล็ก 1.5 นะคะ มัน2 มิล ถูกไหมหน่อย
2 มิลครับผม
2 มิลนะคะ นี่เลย 2 มิลหนาๆแน่นๆนะคะ ไม่มีไปชนแล้วบุบบุบเบี้ยวนะคะ แน่นตึ๊บ นะคะ นี่ หัวนี่เลย เดี๋ยวรอทำสีก็จะสวย ตามระเบียบของทรงของเขานะคะ โอเค มาอัปเดตให้ชมนะคะ เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทีนี้ก็คือคันนี้ก็จะเหลือทำระบบไฟนะคะ แล้วก็ทำสี แล้วก็รอส่งลูกค้าลูกค้าให้ทำอันนี้เพิ่มมานะคะ
อันนี้ตัววัดลำโพง
เขาเพราะว่าเขาบรรทุกลำโพงอยู่นะคะ โอเค โอเคนะคะ กดติดตามไว้เลยนะคะ เผื่อมีโปรโมชั่นดีๆมาลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะคะ
โปรโมชั่นเดือนพฤษภาคม
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ